วันนี้นะครับมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลสามร้อยยอดนะครับ ผมมาจัดตั้งกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานนะครับ ผมโครงการปรับปรุงสระเก็บน้ำบ้านหน้าป้อม พร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ผมซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่สิบลำดับที่สิบนะครับ ผลการประชุมจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ กับผมชื่อนายธีรวิทย์เงินเปียนะครับ หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้เข้ามาประชุมเพื่อขอตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับของโครงการโครงการปรับปรุงสระเก็บน้ำบ้านหน้าป้อมพร้อมอาคารประกอบ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ แล้วก็โครงการนี้ถ้าสมมุติว่าดูจากประวัติแล้วชาโรจน์นะครับราษฎรอยู่ที่หมู่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองหมู่ที่สามตำบล สามร้อยยอดนะครับอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้อยู่ที่ประชุมด้วยนะครับ ได้ร้องขอโครงการเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริลำดับที่สิบนะครับ โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม โครงการนี้เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ และวันนี้โครงการก็ได้แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผลงานก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พร้อมที่จะ ส่งมอบภารกิจในการดูแลรักษาให้กับ
ก็ ถามว่าพอใจไหมก็พอใจครับเพราะว่าน้ำสามารถลงสระได้เต็มที่ แต่มันก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ สระลูกที่สองมันยังไม่เรียบร้อยน้ำก็เลยกลับเก็บได้ไม่เต็มที่ มันต้องปล่อยน้ำออกส่วนหนึ่งแล้วก็สิ่ง สิ่งที่ผมเห็นแล้วก็คือที่อยากได้ เพิ่มเติมนะครับก็อยากได้ ให้ทาง โครงการอ่ะ ได้ดูแลลูกสระด้วย เพราะตอนนี้ได้แค่ตัวอาคาร ส่งน้ำแล้วก็ท่อลอดใช่ไหมครับที่อยู่ในส่วนของโครงการ
ครับผม
ทีนี้อนาคตอ่ะผมก็
อ่ามันมีอาคารเข้ามา มีท่อลอดจากถนนเข้ามาเพื่อส่งน้ำให้ตัวอาคารอ่างเก็บน้ำ
ครับ ครับ ครับ
สระเก็บน้ำขนาดเล็กตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีท่อส่งน้ำท่อลอดเพื่อไปในสระลูกใหญ่ซึ่ง
ครับ ไปที่ ครับ
สระลูกใหญ่นั้นก็เป็นทางของอบตเป็นคนดูแลอยู่ตอนนี้นะครับผมแต่ว่าทางนี้ก็คืออยากให้ทางชลประทานเข้ามาดูแลในส่วนนั้นด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ เพราะว่าจะได้เป็นจุดเดียวกัน เพราะว่าโอกาสที่จะเสียหายก็คือที่สระลูกใหญ่เนี่ยก็จะมีโอกาสเสียหายเกี่ยวกับประตูไออาคารรับน้ำ ที่เก่าเดิมอ่ะมันชำรุดมันไม่ เสื่อมคุณภาพแล้วแล้วมันนานแล้ว ถ้าทางกรมชลประทานดูแลได้อ่ะก็ ก็เป็นการดีครับ
โอเคครับผมอันนี้จะรับเรื่องไว้เพื่อไปปรึกษาทางกวรอีกครั้งนะครับผม
ครับ ครับ